องค์ที่ห้าองค์ที่ห้าชื่อพระสุปากหรือสุปากะ
สุปากะสุปาทะสุปากะ
สุปากะ
อ่าก็จะเป็นพระองค์ที่เอ่อห้อยประคำ
อืม
อืม
เอออันนี้ชัดเจนว่าในคนจีนเนี่ยเวลาพูดถึงประคำเนี่ยเขามีหน้าที่เอาประคำมาไว้เพื่อทำสมาธิ
นับใช่ไหม
เนี้ย
อ่านับนับอ่านับเม็ด
คะ นับรูป
อืม
รูปประคำอ่าก็หลักๆก็จะมีแบบหนึ่งร้อยแปดเม็ดอะไรเงี้ยนะ
ประคำ อืม
อ๋อ
ก็ว่าไปก็คือพอเราเข้าใจละว่าทุกนี้เกิดขึ้นจากกายกับใจเราเราต้องอยู่อย่างสันโดษเราต้องเป็นเอ่อทำดีเป็นสัตบุรุษ
อืม
ใช่ไหมเราต้องมีความมั่นคงในเรื่องการจัดการเรื่องโลภโกรธหลง
ครับ
ถัดมาเนี่ยเอ๊ะจัดการยังไงวะ
อืม
อันนั้นมันเหมือนอ่าอ่าสี่ข้อใช่สี่ข้อปะ อ่าสี่ข้อข้างบนก็คือหมายความว่ามันเป็นพื้นฐาน มันเป็นพื้นฐานของการใช้อ่าการดำเนินชีวิต
อือฮึ
ของเรา
อืม
อ่าก็คือพื้นฐานของการ อ่าเป็นคนดีแหละ
อืม
อ่าส่วนข้อนี้ก็คือเหมือนกับว่า อ่าให้ให้ลงเลยไหมพี่
อ่าอะไรอะไร
อ่าก็เหมือนกับว่ามันเป็นพื้นฐานทางปัญญาทางจิตใจละก็คือการฝึกสมถะแล้วก็วิปัสสนา
โอ้
ซึ่งสมถะก็คือความสงบ
ค่ะ
อ่าความสงบจากจิตจากใจของเรานี่แหละก็คือการการทำอะไร ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นประคำที่บีบอกเมื่อกี้ว่าเขาใช้กุศโลบายในการทำสมาธิโดยใช้ประคำนับหนึ่งร้อยแปดติ๊ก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 ไปเรื่อยเพื่อสร้างสมาธิเพื่อทำให้จิตเขามีสมาธิเป็นเอกคตาจิตก็คือจิตเพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้น
อืม
อ่า นะครับส่วนวิปัสสนาวิปัสสนาวิ วิแปลว่าวิวิเศษแจ้งต่างปัสสนะแปลว่าดูแปลว่าเห็นแปลว่าตามดูตามเห็น นะครับซึ่งแปลโดยรวมแล้วก็คือการตามรู้ตามเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อื
อ่าโดยใช้ปัญญาในการพิจารณา
ม
ครับผม
โอ
พี่บี้ฮะ
เหมือนเดิมพอเราเริ่มรู้ว่าทุกข์เกิดจากกายกับใจใช่ไหม
ค่ะ
เรารู้ว่าเราต้องมั่นแล้วจะทำในทางที่มันถูกต้องเอ่อมั่นคงในธรรมเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการแก้ปัญหามันคือมีสองทาง
อืม
ซึ่งต้องควบคู่กันแล้วก็ขาดแบบใดแบบหนึ่งไปไม่ได้
ครับ
สมถะแปลว่าการตั้งมั่นแห่งจิต
อืม
ก่อนที่เราจะไปจัดการกับมัน เราต้องรู้จักมันก่อนถูกไหม
อื
ครับ
เออเราจะเลี้ยงน้องหมาหนึ่งตัว
ม
เราต้องรู้จักนิสัยใจคอมันก่อนนะก่อนที่มันจะเราเราจะรู้นิสัยแล้วก็ทำให้มันอยู่ในระเบียบวินัย
อืม
รู้ว่าต้องไปฉี่ตรงไหนตรงนี้ห้ามฉี่นะต้องกินตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องคอยบางทีต้องล่ามก่อนเนาะต้องมีการตีต้องการบอกกล่าวนั่นคือสมถะคือการกำหนด
อืม
ครับ
บังคับทำให้มันมั่นคงทำให้นิ่งให้สงบให้รู้ก่อนว่าอ๋อนี่คือหมาของเราอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมพอรู้เสร็จแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะปล่อยได้ตามธรรมชาติใช่ไหมพอเราขอมือมันก็จะให้
อืม
อ
ให้มันสวัสดี
ืม
อืม
มันก็ทำ
อืมอืมอืม
มันจะต้องรู้ว่าตรงนี้มันฉี่ได้ตรงนี้ห้ามฉี่
ครับ
พอมันรู้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มมาเป็นวิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง
อืมฮึ
เวลามันรู้ว่ามันกระโดดก็คือกระโดดเวลามองเห็นหมารู้ว่ามันส่ายหางแปลว่าอะไรนี่เรารู้ตามความเป็นจริง
อื
อย่าไปบังคับไปอะไรมันงั้นวิธีการปฏิบัติก็จะมีสองรูปแบบ
ม
ประมาณนี้นะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือถ้าตามหลักพระพุทธองค์คือต่อให้คุณได้สมถะยังไงก็ตามเนี่ยยังไงก็ต้องไปวิปัสสนาอยู่ดี
อืม
อือฮึ
อืม
นั่นก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะขจัดความทุกข์ออกไปได้ปราศจากการที่ฝึกปฏิบัติ
ครับ
ไม่ใช่คิดเองปิ๊งแวบแล้วมันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อย่างว่าคุณต้องปฏิบัติลงมือทำเนาะลงมือทำมีอะไรบ้างอ่ะก็มีสมถะกับวิปัสสนานั่นแหละ
อืมอืม ค่ะ
อือฮึ
เนาะ อืม
ซึ่งซึ่งเรื่องสมถะวิปัสสนาอย่างวิปัสสนาเนี่ยก็คือมันเป็นธรรมชั้นสูงก็คือแบบพูดถึงเรื่องกายเวทนาแล้วก็จิตธรรม
ไม่สูงหรอกมันก็ปกติแหละ
อืม
อืม
คือธรรมดามากๆแล้วมนุษย์ทุกคนทำได้เพราะมนุษย์ทุกคนหายใจเหมือนกันหมด
อืม อืม ครับ
อ่า
มีร่างกายเหมือนกันหมดทุกคนสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆรอบข้างได้ไม่ว่าจะ
อือฮึ
ค่ะ
เป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ตามในโลกนี้ไม่เคยมีอะไรอยู่คงทนถาวร
อืม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อือฮึ
เออจะชื่อเสียงเงินทองจะอนุสาวรีย์ที่อยู่ได้เป็นร้อยปีพันปีมันก็เสื่อมเพราะฉะนั้นทุก
ครับ
อืม
อย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราของเราเนาะ
อืม
ประมาณนี้